ในปัจจุบันการซื้อขายผ่านทางออนไลน์เป็นที่นิยมมากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา และอินสตาแกรมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการซื้อขาย โดยมีผู้ใช้งานอินสตาแกรมถึง 1.5 ล้าน นับจากปี 2020 สุภาพสตรีในกลุ่ม Gen Z ซื้อสินค้าผ่านทางอินสตาแกรมถึง 80% สถิติการซื้อขายผ่านทางอินสตาแกรมในปี 2020 ที่มีผู้ซื้อมากที่สุดได้แก่สินค้าแฟชั่นที่สูงถึง 24% แรงจูงใจที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อประกอบไปด้วย 2 ปัจจัยหลักได้แก่ 1. การรับรู้ประโยชน์ในการใช้งาน 2. การรับรู้ถึงความสะดวกสบายในการใช้งาน จึงเกิดมาเป็นหัวข้อที่ว่า แรงจูงใจทางความสุขและแรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกาย ผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจเนอเรชัน Z ในจังหวัดเชียงใหม่ คำถามงานวิจัย ปัจจัยที่เกิดจากแรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า และแรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ในการซื้อสินค้า ปัจจัยใดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่น เครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรมมากที่สุด วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อศึกษาปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังความตั้งใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรม
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ งานวิจัยฉบับนี้เป็นงานวิจัยที่ถูกจัดขึ้นเพื่อปิดช่องว่างต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยที่เกี่ยวกับแรงจูงใจการซื้อสินค้าในอดีตได้อย่างสมบูรณ์ วิจัยฉบับนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อนักการตลาดและผู้ค้าปลีกผ่านทางออนไลน์ในแพลตฟอร์มอินสตาแกรมที่จะสามารถนำผลลัพธ์ที่ได้ไปปรับใช้เป็นแนวทางในการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด ให้สอดคล้องกับแรงจูงใจในการซื้อสินค้า ขอบเขตงานวิจัย สะท้อนคุณค่าที่เกิดจากความบันเทิงและอารมณ์ความรู้สึก รวมถึงเป็นการประเมินความสุขและต้นทุนทางประสบการณ์ต่างๆ เป็นนักศึกษาสุภาพสตรีและบุคคลที่มีอายุระหว่าง 15-24 ปี ที่เคยซื้อสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางแพลตฟอร์มอินสตาแกรมจำนวน 400 คน พื้นที่ในการสำรวจ 1. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ 2. มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 3. มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ 4. เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ นิยามศัพท์ 1. แรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ในการซื้อสินค้า 2. แรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า 3. ความตั้งใจในการซื้อสินค้า 4. การซื้อสินค้าทางอินสตาแกรม 5. สินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกาย ทฤษฎีการทำวิจัย 1. ทฤษฎีเกี่ยวกับแรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ในการซื้อสินค้า 2. ทฤษฎีเกี่ยวกับแรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า 3. ทฤษฎีเกี่ยวกับการตั้งใจซื้อซ้ำ แนวคิดการทำวิจัย 1. แรงจูงใจที่มีผลต่อการซื้อซ้ำของผู้บริโภค คือแรงจูงใจด้านความสุขหรือด้านอรรถประโยชน์ 2. สินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจนแซดที่มีแนวคิดพฤติกรรมการซื้อสินค้าแฟชั่นผ่านทางแพลตฟอร์มอินสตาแกรมและกลับมาซื้อซ้ำ ชอบตามเทรนด์ ไม่ชอบซื้อสินค้าหน้าร้าน ชอบความสะดวกสบาย วิจัยที่เกี่ยวข้อง
กรอบแนวคิด ตัวแปรต้น คือ ประชากรศาสตร์ ได้แก่ อายุ อาชีพ รายได้ สินค้าที่เลือกซื้อ ปกติซื้อสินค้าบ่อยเพียงใด แรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า ได้แก่ 1. แรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า 2. แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการได้ติดตามแฟชั่นหรือเทรนด์ใหม่ๆ 3. แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการได้รับปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นระหว่างซื้อสินค้า 4. แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการได้ซื้อสินค้าฝากผู้อื่น 5. แรงจูงใจในความสุขได้ซื้อสินค้าด้วยการได้ต่อรองราคาและมองหาโปรโมชั่น แรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ในการซื้อสินค้า ได้แก่ 1. การรับรู้ถึงความสะดวกสบายในการซื้อของออนไลน์ 2. การรับรู้ประโยชน์ในการใช้งาน ตัวแปรตามคือการตัดสินใจซื้อซ้ำทางอินสตาแกรม
สมมุติฐานที่ 1 ปัจจัยทางความสุขส่งผลต่อความตั้งใจซื้อซ้ำผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจเนอเรชั่นแซดในจังหวัดเชียงใหม่แตกต่างกัน สมมติฐานที่ 2 ผู้ตอบแบบสอบถามที่มีช่วงอายุแตกต่างกันให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับปัจจัยทางอรรถประโยชน์ต่อความตั้งใจซื้อสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจเนอเรชั่นแซดในจังหวัดเชียงใหม่แตกต่างกัน
เทคนิคการสุ่มตัวอย่าง เนื่องจากผู้วิจัยไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน จึงเลือกการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง โดยเจาะจงไปที่บุคคล Generation Z ที่มีอายุระหว่าง 16-24 ปี เพศหญิงที่เคยซื้อสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรม การกำหนดสูตรมีดังนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยเป็นแบบสอบถาม แบ่งเป็น 4 ส่วนดังนี้ 1. เป็นคำถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว 2. เป็นคำถามเกี่ยวกับการรับรู้แรงจูงใจทางความสุข 3. เป็นคำถามเกี่ยวกับการรับรู้ถึงแรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ 4. เป็นคำถามเกี่ยวกับการตั้งใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรม
การทดสอบเครื่องมือวิจัย ศึกษาทฤษฎี หลักการ และแนวคิด จากแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ ทั้งจากหนังสือ ตำรา เอกสาร วิทยานิพนธ์ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง รวมถึงบทความที่ตีพิมพ์ในฐานข้อมูลออนไลน์
สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล โดยทำแบบสอบถามทั้งหมด 34 ข้อ กลุ่มทดลอง 20 คน มีค่าสัมประสิทธิ์ที่ 0.938 กลุ่มทดลองที่ 40 คน มีค่าสัมประสิทธิ์ที่ 0.950
ผลการวิจัย ผลการศึกษาพบว่าแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่มีอายุ 19-22 ปี จำนวน 294 ราย คิดเป็นร้อยละ 73.5 ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา ซึ่งมีจำนวน 376 ราย คิดเป็นร้อยละ 94 ส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรีที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 5,000 บาทถึง 15,000 บาท ซึ่งมีจำนวน 225 ราย คิดเป็นร้อยละ 56.3 ส่วนใหญ่เลือกซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับ มีจำนวน 315 คน คิดเป็นร้อยละ 78.8 และส่วนใหญ่ซื้อสินค้า 1-2 ครั้งต่อเดือน มีจำนวน 226 คน คิดเป็นจำนวนร้อยละ 56.5 การรับรู้แรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า ภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยรวม 3.80 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.577 แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการติดตามแฟชั่นและเทรนด์ใหม่ๆ จากการซื้อสินค้า ภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย 3.90 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.611 แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการได้รับมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นระหว่างการซื้อสินค้า ภาพรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.57 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.783 แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการได้ซื้อสินค้าฝากผู้อื่นได้ตรงตามความต้องการ ภาพรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.81 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.66 แรงจูงใจทางความสุขที่เกิดจากการได้ต่อรองราคาสินค้า หรือได้โปรโมชั่นส่วนลดดีๆ จากการซื้อสินค้า ภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยรวม 4.05 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.624 แรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ ภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยรวม 4.06 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.605 การรับรู้ประโยชน์ในการใช้งาน ภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยรวม 3.90 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.627 ความตั้งใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกาย ภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยรวม 3.99 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.609 ผลจากการทดสอบสมมติฐานโดยการวิเคราะห์ความถดถอยเชิงเส้นพหุนาม Multiple Regression Analysis พบว่าแรงจูงใจที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจเนอเรชัน Z ในจังหวัดเชียงใหม่อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ได้แก่ แรงจูงใจทางความสุขในการซื้อสินค้า เมื่อพิจารณาน้ำหนักของผลกระทบพบว่ามีผลต่อการตัดสินใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายของสุภาพสตรีเจเนอเรชั่น Z ในจังหวัดเชียงใหม่มากที่สุด รองลงมาตามลำดับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการเชิงเส้นตรงที่ได้จากการวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุที่ระดับนัยสำคัญ 0.5 เพื่อทำการตัดสินใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายได้ดังนี้ จากสมการเชิงเส้นตรงดังกล่าว ซึ่งมีค่าสัมประสิทธิ์เป็นบวกถือว่ามีความสัมพันธ์กับการซื้อสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจเนอเรชั่น Z ในจังหวัดเชียงใหม่ในทิศทางเดียวกัน ผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบความแตกต่างของอายุของผู้ตอบแบบสอบถาม ต่อระดับความคิดเห็นเกี่ยวกับปัจจัยทางอรรถประโยชน์ จำแนกตามอายุพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามที่มีอายุแตกต่างกันในความคิดเห็นเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านอรรถประโยชน์ แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ในเรื่องของด้านการรับรู้ประโยชน์ในการใช้งาน โดยอายุ 15-18 ปีมีค่าเฉลี่ยมากที่สุด และการทดสอบ F-test ได้เท่ากับ 3.097 เมื่อทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยแบบจับคู่พหุคูณของผู้ตอบแบบสอบถามความคิดเห็นทั้งสองหัวข้อพบว่าอายุ 19-22 ปีให้ระดับความคิดเห็นต่างจากอายุ 23-25 ปีมีความแตกต่างของค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.39 เมื่อทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยแบบจับคู่พหุคูณของผู้ตอบแบบสอบถามความคิดเห็นทั้งสองหัวข้อ พบว่าอายุ 15-18 ปีให้ระดับความคิดเห็นต่างจากอายุ 23-25 ปี มีความแตกต่างของค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0.44 สรุปผลการวิจัยและการอภิปราย 1. ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างสุภาพสตรี 400 คน พบว่า ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่อายุระหว่าง 19-22 ปี เป็นนักศึกษาและมีรายได้เฉลี่ยน้อยกว่า 5,000 บาท สินค้าที่เลือกซื้อบ่อย คือเสื้อผ้าเครื่องประดับ ซื้อสินค้า 1-2 ครั้งต่อเดือน 2. ระดับความคิดเห็นโดยรวมเกี่ยวกับแรงจูงใจทางความสุข และแรงจูงใจทางอรรถประโยชน์ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อซ้ำสินค้าแฟชั่นเครื่องแต่งกาย ผ่านทางอินสตาแกรมของสุภาพสตรีเจเนอเรชั่น Z ในจังหวัดเชียงใหม่ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามให้ระดับความคิดเห็นปัจจัยทางความสุขอยู่ในระดับคิดเห็นด้วยมาก และปัจจัยทางอรรถประโยชน์อยู่ในระดับความคิดเห็นด้วยมาก